สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะคะ วันนี้เรากำลังจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ชื่อว่า The Starseed's Journey: Awakening to the Cosmos Within คนเขียนคือ Sarah M. Allen เราจะมาดูกันค่ะว่า หนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงแนวคิดเรื่องStar Seed ไว้อย่างไรบ้าง หรือว่าคนที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีสายใยบางอย่างกับสิ่งที่อยู่นอกโลกเราไป แล้วก็ภารกิจที่พวกเขาอาจจะมีค่ะ ข้อมูลที่เราใช้คุยกันวันนี้ก็มาจากบทสรุป แล้วก็ข้อความสำคัญสำคัญที่คัดมาจากหนังสือเลยนะคะ เป้าหมายเราก็คือกลั่นเอาแก่นความคิดหลักๆ ออกมาทำความเข้าใจ เส้นทางการเดินทางที่หนังสือเล่มนี้พยายามอธิบายเกี่ยวกับ Star Seeds ลองมาแกะกล่องไอเดียนี้ค่ะ ว่ามีอะไรซ่อนอยู่
ครับจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยดูเหมือนหนังสือจะให้ความสำคัญมาก ๆ กับเรื่องการเดินทางภายในนะครับ คือไม่ใช่แค่พยายามตอบว่าฉันเป็น Starseed หรือเปล่า แต่มันเน้นไปที่ว่าแล้วทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ แล้วก็ตามมุมมองผู้เขียนนะครับ จะเชื่อมต่อกับสิ่งที่เขาเรียกว่าพลังงานจักรวาล หรือภูมิปัญญาจากดวงดาวได้ยังไง เพื่อจะใช้ชีวิตแล้วก็ทำภารกิจนั้นให้ได้ อันนี้แหละครับที่เป็นประเด็นหลัก ๆ ที่หนังสืออยากนำเสนอ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่เน้นการเดินทางภายในเนี่ย พอเปิดเรื่องมาหนังสือก็ชี้เลยนะคะว่า มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่อาจจะรู้สึกแปลกแยกหรือรู้สึกว่ามีอะไรที่มันใหญ่กว่าชีวิตประจำวัน รอให้เราไปค้นพบ เหมือนมีเสียงเรียกจากข้างในหรือความรู้สึกว่า เอ๊ะ มีภารกิจบางอย่างที่เราต้องทำหรือเปล่า หนังสือเล่มนี้ก็เลยเหมือนถูกวางตัวไว้ให้เป็นคู่มือหรือแผนที่นะคะสำหรับใครก็ตามที่กำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่ ผู้เขียนคุณซาร่าเอ็มแอลเลนเนี่ย ดูเหมือนจะอยากพาคนอ่านไปสำรวจแก่นแท้เลยของการเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า Star Seed ในยุคสมัยของเรานี่แหละค่ะ
ครับแล้วประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างคือ หนังสือไม่ได้ให้แค่คอนเซปต์ลอยๆนะครับแต่พยายามเชื่อมโยงเรื่องนี้กับการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันด้วย คือผู้เขียนเขามองว่า โลกเรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญเลย ทั้งในระดับจิตสำนึกแล้วก็พลังงาน และในมุมมองของหนังสือเล่มนี้นะครับ Starseed เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการช่วยนำทางการเปลี่ยนแปลงนี้ เพราะฉะนั้นการตื่นรู้ที่หนังสือพูดถึงเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่การรู้ว่ามาจากไหน แต่คือการเข้าใจบทบาทของตัวเองในยุคนี้ด้วย แล้วก็จะนำเอาศักยภาพหรือพลังงานที่เชื่อว่าเชื่อมโยงกับดวงดาวเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ยังไง ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับส่วนรวมครับ
อ๋อค่ะ พอพูดถึงบทบาทแล้ว ตรงนี้เริ่มน่าสนใจขึ้นไปอีกเลยค่ะ หนังสือเขาจำแนกสิ่งที่เรียกว่าบทบาท หรืออาจจะเรียกว่าต้นแบบของ Star Seed ออกเป็นหลายแบบเหมือนกันนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นการอธิบายถึงแนวโน้ม หรือลักษณะเด่นที่ต่างกันไป ลองมาดูตัวอย่างกันหน่อยไหมคะ เริ่มจากกลุ่มแรกที่หนังสือเรียกว่าผู้ถือแสงหรือ Light Bearers อันนี้เขาอธิบายไว้ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับผู้ถือแสงหรือ Light Bearers ตามที่หนังสืออธิบายไว้นะครับ ไม่ใช่แค่คนที่มองโลกในแง่ดีเฉยๆนะ แต่เป็นคนที่เชื่อว่าตัวเองมีหน้าที่นำความจริง แล้วก็ความสว่างมาสู่สถานการณ์ที่อาจจะดูมืดมนหรือสับสน เขาอาจจะทำหน้าที่นี้โดยการเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตอย่างมีสติก็ได้ หรือการพูดความจริงอย่างกล้าหาญหรือสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นเห็นความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่มันอยู่นอกกรอบเดิมๆอะครับ หนังสือมองว่าคนกลุ่มนี้ช่วยยกระดับความถี่หรือพลังงานโดยรวมของโลก ด้วยการดำรงอยู่ของเขาเองเลย
ฟังดูเป็นบทบาทที่เน้นเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจ การเป็นแบบอย่างนะคะ แล้วกลุ่มถัดไปล่ะคะที่เรียกว่า healers หรือผู้บำบัด อันนี้ค่อนข้างตรงตัว แต่หนังสือให้รายละเอียดเพิ่มไหมคะว่า การบำบัดในที่นี้หมายถึงอะไร
จุดนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าหนังสือขยายความคำว่าการบำบัดเนี่ยไปไกลกว่าแค่เรื่องทางกายภาพเยอะเลย Healers ในมุมมองนี้ คือคนที่มีความสามารถหรือมีแรงดึงดูด ที่จะช่วยเยียวยาความไม่สมดุลในระดับต่างๆ เลยนะครับ ทั้งร่างกาย อารมณ์ จิตใจ หรือแม้แต่พลังงาน หนังสือเสนอว่าเขาอาจจะทำงานผ่านวิธีที่หลากหลายมาก ตั้งแต่การบำบัดด้วยพลังงาน การให้คำปรึกษาทางจิตวิญญาณ ไปจนถึงการเป็นเหมือนช่องทางให้พลังงานบำบัดจากแหล่งอื่นไหลผ่านตัวเขา แก่นแท้จริง ๆ คือการช่วยฟื้นฟูความสมดุล ความสมบูรณ์ให้กลับคืนมา ไม่ใช่แค่กับคนคนเดียวนะครับ แต่รวมถึงกลุ่มคนหรือแม้แต่สถานที่ด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการเยียวยาในมิติที่กว้างกว่าที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน งั้นมาต่อกันที่ผู้สร้างสรรค์หรือ creators กลุ่มนี้น่าจะเกี่ยวกับไอเดียใหม่ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ Creators ตามแนวคิดในหนังสือ คือกลุ่มคนที่เชื่อว่า มาพร้อมกับพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่เข้มข้นมากๆ เขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่งานศิลปะแบบที่เราเข้าใจกันนะครับ แต่รวมถึงการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ นวัตกรรม ระบบ หรือโครงสร้างใหม่ๆ ที่จะช่วยให้สังคมก้าวไปข้างหน้าได้ หนังสือมองว่าความคิดสร้างสรรค์ของคนกลุ่มนี้ เป็นเหมือนสะพานนะครับ เชื่อมระหว่างมิติ หรือนำเอาพลังงานและรูปแบบจากที่อื่น มาทำให้มันปรากฏเป็นจริงบนโลกใบนี้ เพื่อช่วยแก้ปัญหาเก่าๆ หรือเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงผ่านไอเดียและนวัตกรรมเลยนะคะ แล้วกลุ่มผู้พิทักษ์ล่ะคะ Guardians บทบาทนี้เน้นไปที่อะไรเอ่ย
Guardians หรือผู้พิทักษ์นี่มีจุดเน้นที่ชัดเจนมากครับ คือการปกป้องดูแลโลกธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม แล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆ หนังสือมองว่าคนกลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมากๆกับโลก แล้วก็รู้สึกถึงความรับผิดชอบในการดูแลรักษาความสมดุลของระบบนิเวศ เขาอาจจะทำงานด้านอนุรักษ์โดยตรงเลยก็ได้ หรือเป็นกระบอกเสียงให้กับธรรมชาติ หรือแม้แต่ใช้พลังงานในการปกป้องคุ้มครองพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตามความเชื่อนี้ พวกเขาทำหน้าที่เหมือนเป็น ผู้ดูแลความเป็นอยู่ที่ดีของโลกใบนี้เลยครับ
เป็นบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยนะคะ แล้วกลุ่มสุดท้ายที่หนังสือพูดถึงคือ ผู้ส่งสารหรือ messengers อันนี้หมายถึงการสื่อสารแบบไหนคะ
ครับ Messengers ในบริบทนี้ไม่ได้หมายถึงคนส่งข่าวทั่วไปนะครับ แต่เป็นคนที่เชื่อว่าตัวเองสามารถรับแล้วก็ถ่ายทอดข้อมูล ความรู้หรือภูมิปัญญา จากมิติที่สูงกว่า หรือจากแหล่งพลังงานที่ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ได้โดยตรง หนังสืออธิบายว่าเขาอาจจะรับข้อมูลมาในรูปแบบของ ญาณทัศนะ ความคิดที่แวบเข้ามาหรือเป็นความรู้สึก และนำมาสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจ อาจจะผ่านการเขียน การพูด หรือการสอน เพื่อช่วยให้คนอื่น ๆ ตื่นรู้ และก็ขยายความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลและตัวเองมากขึ้น บทบาทนี้ก็เลยเน้นการเป็นสะพานเชื่อมข้อมูลระหว่างมิติต่าง ๆ ครับ
อืม ครบถ้วนเลยนะคะสำหรับบทบาทต่างๆ ที่หนังสือจำแนกไว้ แต่ฟังฟังดูแล้วแต่ละบทบาทก็ดูมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ และหนังสือก็ยอมรับในจุดนี้อย่างตรงไปตรงมาเลย การเดินทางในฐานะ Starseed ตามแนวคิดนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรือโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับ ผู้เขียนเขาพูดถึงความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เช่น ความรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่เข้าพวก ความสับสนในเส้นทางของตัวเอง หรือแม้แต่ความรู้สึกหนักอึ้งกับภารกิจที่มันดูเหมือนจะใหญ่เกินตัวไป นี่แหละครับคือเหตุผลที่หนังสือให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยกับการเดินทางภายในหรือ inner journey เพราะมองว่ามันเป็นกุญแจสำคัญเลยในการปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริง และก็รับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้
การเดินทางภายใน ฟังดูเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วหนังสือได้ให้แนวทางหรือเครื่องมือที่มันจับต้องได้ไหมคะ ว่าการเดินทางภายใน หรือการเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาลที่ว่าเนี่ย มันทำได้ยังไงบ้าง
มีครับ หนังสือเขาเสนอแนวทางปฏิบัติที่หลากหลายเหมือนกัน ซึ่งน่าสนใจตรงที่มันไม่ได้เน้นแค่เรื่องจิตวิญญาณลอยๆนะครับ แต่ครอบคลุมไปถึงการดูแลตัวเองในหลายๆด้านด้วย เราอาจจะลองแบ่งเป็นกลุ่มๆดูก็ได้ครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น
ดีเลยค่ะ ลองมาดูกัน กลุ่มแรกที่ข้อมูลระบุไว้คือเรื่องการทำสมาธิและการเข้าถึงภายใน อันนี้พอจะขยายความได้ไหมคะว่าหนังสือแนะนำอะไรเป็นพิเศษค่ะ
ในส่วนนี้นะครับ หนังสือจะเน้นการฝึกฝนเพื่อสร้างความเงียบสงบภายในจิตใจ เพื่อให้เราสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งที่มันลึกซึ้งกว่าความคิดปกติของเราได้ มีการพูดถึงการฝึกสมาธิในรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดลมหายใจ การทำสมาธิแบบมีคนนำ หรือการฝึกสติรู้ตัวในชีวิตประจำวัน จุดประสงค์หลักๆ ก็คือเพื่อเชื่อมโยงกับสิ่งที่หนังสือเรียกว่า ครอบครัวดวงดาว หรือ Star Family
อ๋อ ครอบครัวดวงดาว
ครับ ซึ่งตามแนวคิดนี้ไม่ได้หมายถึงครอบครัวทางสายเลือดนะครับ แต่เป็นเหมือนกลุ่มพลังงาน หรือจิตวิญญาณที่เรามีความผูกพันด้วยในระดับที่สูงกว่า หนังสือมองว่าการเชื่อมต่อนี้เป็นแหล่งของพลังงาน การสนับสนุน และก็คำแนะนำ นอกจากนี้ยังเน้นการฝึกฟังเสียงภายใน หรือสัญชาตญาณของเราเอง และที่สำคัญมากๆ คือ การเรียนรู้ที่จะแยกแยะเสียงนั้นออกจากเสียงของอัตตาหรืออีโก้ครับ
การแยกแยะเสียงภายในจากอัตตา ประเด็นนี้น่าสนใจจังเลยค่ะ หนังสือเขาอธิบายความแตกต่างนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ตามแนวคิดในหนังสือนะครับ เสียงของอัตตาเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่ความเห็นแก่ตัวอย่างเดียวนะ แต่รวมไปถึงเสียงของความกลัว ความไม่มั่นใจ ความคิดที่เกิดจากเงื่อนไขทางสังคม หรือความเชื่อที่มันจำกัดตัวเอง ซึ่งมักจะดังแล้วก็เรียกร้องความสนใจอยู่เรื่อย ในขณะที่เสียงภายในที่แท้จริง หรือสัญชาตญาณเนี่ยมักจะเบากว่า สงบกว่า แล้วก็ให้ความรู้สึกถึงความถูกต้อง หรือความสอดคล้องจากข้างใน หนังสือเน้นว่าการฝึกฝนที่จะรับฟังแล้วก็แยกแยะเสียงนี้สำคัญมากๆ เพราะมันคือเข็มทิศนำทางในการตัดสินใจ แล้วก็ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่เรียกว่าภารกิจ หรือเจตนงของจิตวิญญาณนะครับ
เข้าใจมากขึ้นเลยค่ะ เป็นการฝึกฝนที่ต้องอาศัยความละเอียดอ่อนพอสมควรเลยนะคะ แล้วกลุ่มแนวทางปฏิบัติต่อไปล่ะคะ เห็นว่าเกี่ยวกับการใช้พลังงานธรรมชาติ
ใช่ครับ กลุ่มที่ 2 นี่เน้นความสัมพันธ์กับโลกธรรมชาติเลย หนังสือแนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับ ให้ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นป่า เขา ทะเล หรือแม้แต่สวนสาธารณะใกล้บ้านเราก็ได้ เพราะเชื่อว่าธรรมชาติมีพลังในการชำระล้าง พลังงานที่อาจจะติดขัด แล้วก็เติมพลังให้กับเรา การสัมผัสกับพื้นดิน การอยู่ท่ามกลางต้นไม้ หรือการรับฟังเสียงของธรรมชาติเนี่ยล้วนช่วยให้เกิดความรู้สึกเชื่อมโยง แล้วก็ได้รับการฟื้นฟู นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการเรียนรู้ที่จะรับพลังงานจากแหล่งธรรมชาติอื่น ๆ ด้วย เช่น แสงอาทิตย์ แต่ต้องเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็แสงจันทร์ ซึ่งเชื่อว่ามีผลต่อระบบพลังงานในร่างกาย หรือจักระต่างๆ ช่วยปรับสมดุล แล้วก็เพิ่มความมีชีวิตชีวาได้ครับ
การเชื่อมโยงกับธรรมชาติเพื่อปรับสมดุลพลังงาน ฟังดูเป็นแนวทางที่เข้าถึงได้ง่ายดีนะคะ แล้วกลุ่มที่ 3 ล่ะคะ ที่เน้นการดูแลร่างกายและจิตใจ มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
กลุ่มนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันเชื่อมโยงเรื่องทางกายภาพเข้าจับการพัฒนาทางจิตวิญญาณอย่างชัดเจนเลย หนังสือให้ความสำคัญกับเรื่องโภชนาการนะครับ โดยแนะนำให้เลือกรับประทานอาหารที่สะอาด มีพลังงานชีวิตสูง เช่นว่า ผักผลไม้สด อาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปมากนัก แล้วก็ดื่มน้ำบริสุทธิ์ให้เพียงพอ แนวคิดเบื้องหลังก็คือร่างกายเราเปรียบเสมือนภาชนะ หรือยานพาหนะ ที่เราต้องดูแลให้แข็งแรงแล้วก็บริสุทธิ์ เพื่อให้สามารถรองรับแล้วก็ทำงานกับพลังงานที่ละเอียดอ่อน หรือพลังงานระดับสูงตามความเชื่อนี้ได้ดียิ่งขึ้น นอกจากเรื่องอาหารแล้วก็ยังรวมถึงการเคลื่อนไหว ที่ช่วยสร้างสมดุลแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของพลังงานด้วย เช่น โยคะ ไทชี ชี่กง หรือแม้แต่การเต้นรำอย่างอิสระเลยครับ เพื่อช่วยปลดปล่อยความตึงเครียด แล้วก็ส่งเสริมสุขภาวะโดยรวม
มองร่างกายเป็นภาชนะสำหรับพลังงาน เป็นมุมมองที่น่าสนใจทีเดียวนะคะทำให้การดูแลสุขภาพดูมีความหมายลึกซึ้งขึ้นไปอีกเลย แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะคะ เกี่ยวกับการฝึกฝนการแสดงออกและภารกิจ
กับกลุ่มสุดท้ายนี้จะเน้นการนำสิ่งที่อยู่ข้างในออกมาสู่ข้างนอก แล้วก็การเชื่อมต่อกับคนอื่นๆด้วย หนังสือแนะนำเครื่องมืออย่างการเขียนบันทึกประจำวันหรือ journaling นะครับ ไม่ใช่แค่บันทึกเหตุการณ์เฉยๆนะ แต่เพื่อสำรวจความคิด ความรู้สึก ความฝัน หรือข้อความที่เราอาจจะได้รับจากข้างใน การเขียนมันช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ชัดเจนขึ้น และบางครั้งก็เป็นการถอดรหัสคำแนะนำที่เราได้รับมาด้วย นอกจากนี้ยังสนับสนุนการแสดงออกผ่านการสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปปั้นดิน เล่นดนตรี เขียนบทกวี หรือทำงานฝีมืออะไรก็ได้ การสร้างสรรค์พวกนี้ถูกมองว่าเป็นช่องทางในการปลดปล่อยพลังงานที่สะสมอยู่ข้างใน แล้วก็เป็นการสื่อสารภาษาของจิตวิญญาณออกมาให้โลกได้รับรู้ และอีกประเด็นที่สำคัญมากในกลุ่มนี้คือ การค้นหาและเชื่อมต่อกับชุมชน หรือกลุ่มคนที่มีเส้นทาง ความเชื่อหรือความสนใจคล้าย ๆ กัน การมีกลุ่มสนับสนุนเนี่ยช่วยให้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็ได้รับกำลังใจในการเดินทางต่อไปครับ
ทั้งการสำรวจตัวเองผ่านการเขียน การแสดงออกผ่านศิลปะ แล้วก็การมีกลุ่มสนับสนุน ดูเหมือนจะเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยนะคะ ที่ช่วยให้การเดินทางภายในมันสมบูรณ์แล้วก็ยั่งยืนมากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ การแสดงออกและการเชื่อมต่อกับชุมชนเนี่ย มันทำให้การเดินทางภายใน ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกส่วนตัวของเรา แต่มันมีการปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก แล้วก็เป็นการฝึกฝนที่จะนำเอาศักยภาพ หรือสิ่งที่เราค้นพบจากข้างใน มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางใดทางหนึ่ง ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกลับไปที่แนวคิดเรื่องภารกิจที่หนังสือพูดถึงนั่นแหละครับ ทีนี้ถ้าเราลองถอยออกมามองภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเรื่องบทบาท ความท้าทาย แล้วก็แนวทางปฏิบัติเหล่านี้ เราอาจจะเห็นแก่นสารสำคัญที่หนังสือ The Starseed's Journey พยายามจะสื่อนะครับ ดูเหมือนว่าหัวใจหลักจริง ๆ เนี่ย ไม่ใช่การเรียกร้องให้ทุกคนออกไปเปลี่ยนแปลงโลก ในแบบที่ต้องทำอะไรใหญ่โตมโหฬารแต่เป็นการเน้นย้ำถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงโลกภายในของตัวเองก่อน
อ๋อ หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงจากข้างในจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงข้างนอก อย่างนั้นหรือคะ
ใช่ครับ ตามแนวคิดของผู้เขียนเลย เมื่อคนคนหนึ่งได้ผ่านกระบวนการตื่นรู้ทำความเข้าใจตัวเอง เชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานภายใน และจักรวาลตามความเชื่อนี้ แล้วเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความรัก และก็สอดคล้องกับแก่นแท้ของตัวเองมากขึ้นเนี่ย คนคนนั้นก็จะกลายเป็นเหมือนประภาคารหรือแสงสว่างโดยธรรมชาติเลย พลังงาน ทัศนคติและก็การกระทำที่เปลี่ยนไปของคนคนนั้นนะครับ จะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อผู้คนและสิ่งแวดล้อมรอบข้างโดยอัตโนมัติ หนังสือมองว่านี่แหละคือวิธีการทำภารกิจให้สำเร็จอย่างแท้จริง ไม่ใช่ด้วยการพยายามไปบังคับหรือควบคุมอะไรข้างนอกนะครับ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากแก่นกลาง แล้วปล่อยให้คลื่นพลังงานนั้นมันแผ่ขยายออกไปเอง
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการเน้นที่การเป็นมากกว่าการทำในแง่หนึ่งนะคะ สรุปแล้วดูเหมือนว่าหนังสือ The Starseed Journey ของ Sarah M. Allen เล่มนี้ จะนำเสนอเหมือนเป็นกรอบความคิด ชุดความเชื่อ แล้วก็แนวทางปฏิบัติสำหรับคนที่รู้สึกเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องการมีต้นกำเนิด หรือความผูกพันกับบางสิ่งที่นอกเหนือไปจากโลกเรา โดยเน้นหนักไปที่การเดินทางเพื่อค้นพบตัวเอง การเชื่อมต่อกับพลังงานที่เชื่อว่ามาจากจักรวาล แล้วก็การทำความเข้าใจภารกิจผ่านการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกนี่เอง
ใช่เลยครับ หนังสือเล่มนี้ทำหน้าที่คล้ายๆ กับเพื่อนร่วมทาง หรือเป็นคู่มือให้กับคนที่สนใจ หรือรู้สึกสะท้อนกับแนวคิดเหล่านี้ ชี้แนะแนวการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมสำหรับการสำรวจตัวเอง แล้วก็การพัฒนาทางจิตวิญญาณตามมุมมองเฉพาะของผู้เขียนเขานะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามปลายเปิดที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังฟังการสนทนาของเราอยู่นะครับ ไม่ว่าความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละท่านจะเป็นยังไง หรือจะรู้สึกเชื่อมโยงกับคำว่า Starseed หรือไม่ก็ตาม หากแนวคิดเรื่องการเดินทางภายใน การเชื่อมต่อกับธรรมชาติ หรือการค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งกว่าชีวิตประจำวันที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ย มันไปจุดประกายอะไรบางอย่างขึ้นมา มีก้าวเล็กๆก้าวไหนบ้างไหมครับ จากแนวทางปฏิบัติที่เราได้สำรวจไป อาจจะเป็นแค่การลองใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองสัก 5 นาที การจดบันทึกความรู้สึกสั้นๆก่อนนอน หรือการเดินเล่นในสวนสาธารณะ โดยไม่มีเป้าหมายอะไรแบบเนี้ยที่อาจจะรู้สึกว่า น่าลองนำไปสำรวจ หรือทดลองทำในชีวิตดู เพื่อดูว่ามันจะนำไปสู่ความเข้าใจตัวเองในแง่มุมใหม่ๆ หรือความรู้สึกสงบภายในที่แตกต่างไปจากเดิมได้อย่างไรบ้าง